เป็นได
ไปไทยสองคน
ได้แล้ว ปาด
อ่ะ ได้แล้วนี่
สวยหรู
อันนี้ของเดิม
ดูเหมือน เด็กดอย
สองตัวค่ะเท่าไหร่คะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพี่น้องตอนนี้กำลังจะออกจากภูทับเบิกเขาจะไป
วัดพระธาตุผาซ่อนแก้ว
ใส่ ไม่ใช่เราจะไป
กินข้าวปุ้นก่อนผมไปวัดภูทับเบิก
ไม่ใช่อีกหน่วยนึงไหม
เขาค้อ
เออเขาจะไปเขาค้อแต่ว่านี่ตรงนี้จะเป็นจุดที่ขายของฝาก อยากได้ชุดอันนี้จักตัว
เขาเรียกชุดอะไรชุด
ไม่รู้ชุดชนเผ่า จะไปถ่ายรูป คนละโตปะ มีรองเท้าความเด็ก
เนี่ย นี่บ่ เออว่ะ
ต้องเป็นของเด็ก
น่ารักดี
นี่ ไม่มีของผู้ใหญ่
เอาแบบไหน
ของฝากเยอะแยะเลย
ของฝากเยอะเลยครับทุกคน
นี่ก็จะเป็นเสื้อผ้าเป็นหมวกเป็นแบบ
เออ
ของพวกกุญแจนี่ของผู้ชายก็มี
ของผู้ชายก็คือยังเสือผู้ไทยบ้านเฮาสิ คล้ายๆกัน
ถ้าเป็นเสื้อพิมพ์ลาย ไม่น่าพิมพ์ลาย แต่ว่าชุดเด็กหน่อยคือตาหักเนี่ย
นี่ไงของเธอก็คล้ายๆอยู่นะ <laughs> ที่เธอใส่ก็คล้ายๆอยู่นะ
อย่างละ นะ
เออคุณยายน่ารักมาก
เออสวัสดีค่ะ น่ารัก ถามได้ดูได้
<laughs> ไอวีเรามาดิ
อ๋อโทรมา นี่เป็นตาแซ่บ
เรดิส หัวไชเท้า
โอ้
มันจะออกเผ็ดๆนิดนึง
เยอะ <laughs> อ๋อนี่พี่ อันนี้แม่ขิงอันนี้ลูกขิง
แม่ขิงลูกขิง
เฮ้ยนี่
ขะแนงขะแนง
ขะแนงกระหล่ำนะจ๊ะ ต้นหอม
อ๋อนี่เด็กลอยมาแล้วเธอ
อย่าเพิ่งแหนงกะหล่ำปีเอาไปนั่น
นี่เขาเอิ้นหอมใหญ่ไอ้
หอมใหญ่
หอมใหญ่
ต้นหอมยักษ์
ต้นใหญ่
ต้นหอมญี่ปุ่น
ต้นหอมญี่ปุ่น
อยากกินช็อกโกแลต
ได้ไงน้ำจิ้มที่เรากินเมื่อคืน
เออเลี้ยงช็อกโกแลตฉันหน่อย
ใช่
นั่นไงเลดี้
อ๋อนี่เดี๋ยวนี้เพชรตายว่า
เออ
อ๋อ
ต้องซื้อ
พัก
น้ำจิ้ม
ไอ้จะเบิ้งพักออร์แกนิก นี่ไงที่เรากินกับซีฟู้ดที่อร่อยอร่อย
อร่อยมาก
เออ
ป๊า
สลัดออร์แกนิก
เดี๋ยว
ถ้าเมื่อวานเราแวะซื้
เรียกว่าพักตำลึงพักอย่าง
อของกินตรงนี้แล้วก็
อันนี้ฟักแมว
มะระหวาน
อ๋อ
ยอดมะระหวาน
ฟักตำเรื่องอย่างกับเขาจะเขียนอะไรอยู่
มันคือผักตำลึงหวานเฮา เอาบ่อน้ำจิ้มหมูกระทะ มีขายเฉพาะที่นี่เด้
<laughs> อ๋อ
อันเทียบตายว่าอีหลีเด้ <laughs>
เผ็ดแห้งเลย เผ็ดจวดจัดมาก
มาดูมาดู
คุณพี่ลองชิมลูกพีชของหนูได้นะ
ลูกพีช
เออลูกพีชเนี่ย
อร่อยค่ะชิมได้
นะคะ อุ้ย
เอาชิมด้วยหน่อย
ชิมด้วยหน่อยพะนะ
ชิมได้ค่ะ อร่อยสีสวยค่ะ
<laughs> ขอบคุณครับ
มันเป็น
คุณพี่ลองชิม
ฉันเกิดมาฉันไม่เคยกินหมากสดมันจักเทีย
อืมอร่อย
อร่อยค่ะ หวาน
ปลูกที่นี่เหรอคะ
ตัวนี้จะนำเข้าจากเกาหลี แล้วก็มีลูกท้อนำเข้าจากจีน
อืม
เอาไหม
อร่อยนะ เลือกเป็นลูกเองได้ค่ะ
เอาไหมอ่ะ เดี๋ยวรสชาติมันคืออัน เดี๋ยวชิมก่อน
เหมือนเชอรี่
จะอร่อยกว่าแอปเปิ้ล
แต่ลูกไม่เหมือนแอปเปิล
หมักยังว่าบันเท่าน่ะ
เฟื่อง
อืมหมักเฟือง <laughs> กับมันคือท้องคือหมักยังบันเท่าหอมเพื่อหมักเฟืองแต่ว่ารสชาติมันคือกรอบๆช่ำๆ
มันจะหอมมันจะหอมหวานกว่าอร่อยไหมดูดิ
เลือกเองได้คุณพี่
นี่ไงลูกไหน
ลูกไหนนี่ค่ะลูกไหนหวาน
อืม ไหนลูกไหน
ไหนล่ะ
<laughs> ไหนล่ะ
ลูกนี้
มีขนมด้วยนะ อันนี้โลนึง
อืม
มีเมลอนด้วย
อืม
เอาอันนี้คืออย่างขนๆมันมีขนๆ
อันนี้150
ลูกอะไร
อันนี้อะไรคะ
ลูกท้อ
อ๋ออันนี้ท้อ
ลูกท้อสวรรค์เนี่ย
ลูกท้อจะหวานฉ่ำหน่อย
อุ้ยชิมไหม
นี่ไงที่เราดูในคลิปที่มันเย็นๆแล้ว
อืม เนี่ยนี่ซุนหงอคงไปเก็บมา กินแล้วก็ถูกบทลงโทษจากสวรรค์ครับ
โอ้ย
ฉันสิถึงภูเขาทับไปบ่
เจ้าแม่กวนอิม
<laughs> เออ
อ่ะแล้วก็มีอันนี้เป็นเมลอน อันนี้ชิมได้
อันนี้เมลอนเมลอนปลูกเองเหรอครับ
เมลอนจะมีปลูกแถวข้างล่างตรงนี้ค่ะ แล้วก็มีนำเข้า
อ๋อ
อันนี้จะเป็นเมลอนสายพันธุ์ทิเบต
หวาน
สายพันธุ์ทิเบต
ใช่ค่ะ ชิมได้นะคะ
เอาลูกพีชด้วย
ห้อยน้ำตาลบ่นี่คือหวาน
ลูกไหน
พี่เลือกเลย
อันนี้อ๋ออันนี้ลูกไหน
อืมฉ่ำ
จ้า
ฉ่ำมาก
เลือกเองได้เลยค่ะ เดี๋ยวเอาถุงให้
อันนี้ขายยังไงคะลูกท้อ
ลูกท้อขายไงครับ
ลูกท้อจะขายอยู่โลละ100ค่ะ เอารวมกับลูกไหนได้เลย
อืม
อ๋อราคาเท่ากัน
ใช่ค่ะ แต่ลูกพีชจะโลละ150
อันนี้
เอาลูกพีชด้วยลูกเอาลูกท้อด้วย
แล้วก็อันนี้เมลอนไทย ตัวนี้จะปลูกที่ไทยค่ะ
เมลอนไทย
สายพันธุ์ญี่ปุ่น
อิ่มก่อน
อิ่มแล้ว
ชิมให้อิ่มก่อนค่ะ
เอาเดี๋ยวผมขอทิ้งก่อน
ได้ค่ะ
ขอบคุณครับ
อันนี้ชิมได้
อืมอันนี้หอมบานเท่าเลย
หอมอร่อย
อืม
แตงไทย
เมลอนถ้าจะกินเลยก็ปอกให้ได้เลยนะ
ชอบ
โอ้วาอยู่สิถามอยู่ให้เพิ่นบอกให้นำ
อืม
สิปอกที่ไหนที่นี่กังวลแล้ว
เออ
อย่างถามว่าอย่าง
ถ้าจะกินเลยก็ปอกให้ได้
นี่ไงโอนผ่านแอปก็ได้
ได้ค่ะ มี Wi-Fi ให้นะ
อืม
เขาเอาไปย่างละเอาย่างละสามหน่วยเนาะ
เอาอย่างละสามลูก
เอาเพราะว่าเขาเอาหลายอย่างเขาจะกินบ่เบิด
คนละลูก
อันนี้เลือกยังไงคะ อันนี้พุทรา
อันนี้พุทรานมสดค่ะ
พุทราเรากินบ่อยอยู่ อันนี้เอาไปกิน
อันนี้เลือกได้
อย่างละสาม
โอ้โอ
ลูกไหนไหนลูกไหน
นี่ลูกไหน
ลูกไหนไหนล่ะ
ลูกนี้แหละ
<laughs>
ทำไมถึงชื่อว่าลูก
อันนี้ลูกพับอ๋อลูกพับก็อร่อย
ท้อได้
อร่อยนะไม่ทำเองอ่ะดงเหล้า
อ๋อขอโทษนะครับ เป็นลูกท้อ
อร่อยมากเลยหวาน
ดองเหล้าด้วย
ไอ้กินบ่ลูกทอนี่
ลองเล่าด้วย
ค่ะ
ไอเวียน
สำลี
เดี๋ยว
เอาไหมเอาคนละลูกเนาะ
จงเหล้าค่ะ
ท้อสวรรค์
โอเคโอเคโอเค
ขอ ไปลองเพราะว่า
ที่ไม่ลูก
ท้อสวรรค์
เราไม่เคย
ที่ไม่ซื้อไม่เป็นไรค่ะ
อันนี้
แล้วก็ลูกพีชเลือกใส่ถุง
อืมอร่อย อันนี้ก็อร่อย
หวานกรอบนะคะ
นี่ลูกพีช
ลูกพีชอร่อย
เราต้องลอง
ลูกพับอร่อยเธอวรรณพรลูกพับก็อร่อย
ครับ ลูกค้าอร่อยนะลูกไม่ทำเอง
หยิบเลยนะคะ
แม่บ่มเองค่ะ อร่อยมาก
บ่งเหล้าค่ะ
อืม
บ่งด้วยเหล้าเลย
หวาน
เลือกได้นะคะชอบอันไหนเลือกได้
ฉันต้องกินทุกลูกเหรอ
เลื อกว่าถือ กินไปกินมารสชาติเหมือนกันเป๊ะจี
บอกว่าบ่มด้วยเหล้า
อันนี้หวานกรอบ
แนน แนนเธอต้อง <laughs> แนน
ไว้ลืมผัว
ไว้ลืม เธอจะมากินจะลืมฉันไม่ได้นะ
อร่อยจะลืมให้ผัว
อ๋ออร่อยจนลืมให้ผัวกินนึกว่าลืมผัว
เอาลูกไหน
อันนี้เซียนทอ
เซียนท้อตัวนี้ก็อร่อยนะแต่ว่าตัวนี้อีก2 วันกินได้ยังดิบอยู่
เอา3 ลูกเนาะ
อ๋อเลือกเหรอ
หวานหวานก็แดงๆหน่อยนะ
แดงๆหน่อย
อันนี้แดง
หวานฉ่ำ
ไม่แดง <laughs> แดงแค่ตรงนั้น
ของขายเยอะมากครับทุกคน
ฉันให้เธอเลือกอะของเธอลูกนึง
ของขายหลายแห่ง
อันนี้เป็นบ๊วยค่ะชิม
อะเลือกเลย
อันนี้บ๊วยชิมฟรีอีกแล้วโอ้
ฟรี กินให้อิ่มเลยไม่ต้องกินข้าวเที่ยงนะคะวันนี้
ไป
ชิมได้ขอบคุณค่ะ
อันนี้บ๊วย
อร่อย
จับ
ได้กี่อย่างแล้ว
เลือกได้นะคุณพี่
นี่ค่ะ ได้หมากยังเมื่อวุ
ได้เยอะแยะ
อันนี้หมดถูกพุทราได้ค่ะ
อันนี้ขายยังไง
3 ขีดไหม3 ขีด 50
อันนี้ขายยังไงคะ
พุทรา3 ขีด
ขอเท่าไหร่
อันนี้ถุงละ150 บาทค่ะ
เอามาชิมได้นะตรงนี้
มันจะมีประมาณ40 เม็ดได้ เลือกได้ค่ะ
อัลมอนด์
กินอีกแล้ว
ช็อกโกแลตอัลมอนด์
กินอีกแล้ว บอกเลย
เอ้ยอะไรวะ
ชิมอิ่มแล้ว
แล้วก็มีเป็นพวกอันเนี้ยพิสตาชิโอแอลมอนด์แครบแอลมอนด์ของเนยก็มี
อันนั้นคืออะไรไวน์เหรอ
มีไวน์ด้วย
วาย
ลองชิมไวน์หน่อย
<laughs> มีลองชิมไวน์
ไวน์ชิมฟรีคุณ
มังคุดก็มี วายชิมฟรีป่ะท่าน
ลองชิมไหม
ชิม
สรุปแล้วได้อะไรบ้างนี่
สีกาพาวิ
ได้แคนตาลูปอันนี้อีก ลูกหนึ่ง
เออ
ลูกหนึ่ง3 กิโลเรียบร้อยค่ะ
ปาด
โอเคค่ะเรียบร้อยรอตัวปอกแป๊บนึงนะ
เดี๋ยวเราจะไปดู แค่รสหน่อย
คุณพี่หนูมีอะโวคาโดด้วยนะ
<laughs> อันนี้ไม่ทานค่ะ
ไม่ทาน
<laughs>
อาจจะทานเอาแค่ตะลูปแป๊บนึงเด้อ
ไป
คอยมาเบิ่งว่าแครอทหน่อย
ไปสุด
นี่
อะไร
อ่ะเขาซื้อไปกินกับหมูกระทะมื้อแลงบ่
แครอท กินหมดท้ายอีกนะ
แครอทหน่อยกับอะไรนะอันนั้นน่ะรูดบีดบ่
แรดิส
มันเอิ้นว่าหยังบีทรูท
รูดบีดรูดเนี่ย
นี่ คือมันเท่ากันเนาะเนาะ เลือดแห้ง นั่นมะระหวาน
มะระหวาน
โอ้นี่ มันจะเป็นรสชาติจังไง แอปเปิลใหญ่กับนี่
ตรวจ
ได้ค่ะพี่
ตรวจเช็คสภาพรถด้วยนะครับ
<laughs> ไม่มีที่ไว้แล้ว
<laughs> น่ารัก
นี่
อืม ชุด
ตัวนี้จะอยู่ 320ค่ะพี่
เอ๋
เอายิ้มหวานหน่อยยิ้มหวานหน่อย ยิ้มหวานหน่อยครับ
บอกฉันบอก ไฟยิ้มหวาน
บอกน้องอ่ะเนาะ
เธอสีใดเอาสีขาวบ่ สีขาวแหล่วะ ทีนี้ก็สวย ว่ามีหมองไว้อ่ะ อันนี้ก็สวย
สวยเบิด
ตัวนี้สวย มันมีผาเป็นย่อยๆ
อะไรคือยอย
นี่ไง ฉันจะไปถ่ายรูป สวยป่ะตัวนี้
สวย
อันนี้มันบ่มีอันนี้ไหมมันมีย่อยๆสิ
เหรอ
อันนี้ก็สวยนะ อันนี้เป็นลายผ้าทอเลย อันนี้เป็นลายท่อ ลายแต้ม เอาชุดนี้
เอาชุด
แม่คะ อันนี้ราคาเหมือนกันเหรอคะ มีที่เปลี่ยนไหมคะ
เดี๋ยวเราค่อยไปจอดปั๊มข้างล่างก็ได้
จะถ่ายรูปตรงนี้ไหมถ่ายรูปกับไปนี่
อ๋อ
เดี๋ยวก่อนนะพี่เดี๋ยวพี่เปลี่ยนข้างหลังก็ได้
ใส่สวมเลยไม่ได้เหรอ
อ๋อค่ะเอาตัวนี้ค่ะ
ได้ค่ะ
โอนจ่ายได้ไหมคะ
โอนใจได้ค่ะ
เริ่มมาบ้อง นี่ตัวนี้ถ้าสีคือกันเลย ถ่ายคู่กันเอาไหม
ไหน
นี่ไงสีคล้ายๆกันสีฟ้าแถบแดง ของผู้ชายเท่าไหร่คะ
อันนี้จะอยู่เสื้อคลุมจะอยู่350ค่ะ
มันของผู้ชายใส่ได้ไหมคะ
ของผู้ชาย เดี๋ยวเอาลงมาให้ดูกัน
โอเคเดี๋ยวออกมาก่อน
เป็นไงเฮ้ย
บันเทิง
บันเทิงอีกแล้ว
ให้เข้มข้นเราไม่นอน
อีหยังนี่อีหยังนี่คือพลุงพลังเธอนี่
อ๋อ
เอาก็ได้หลายแท้
ลงไป
ค่ะตัวนั้นค่ะ
อ้าวมันคือผ่าเร็วแท้
ไอ้พูดละตัวเร็วๆ
ฮะ
เอาคนละตัวก็ได้เลย
มันจำนั่นเนาะ
เร็วบ่
เสื้อมันสวยนะ
เดี๋ยวจ่ายข้าวเดียวสิ
ครบบ่ล่ะน่ะนะ ได้ครบบ่ล่ะ
ไม่รู้
เยอะแยะ
เอาไว้รถก่อนก็ได้ค่ะนะค่ะนะ
เออ
รถเดี๋ยวนี้บ่มีหม้องใส่แล้วพี่น้องเอ้อ
เอามาถ่ายรูปนี่เราซื้อชุดถ่ายรูปนี่เนาะ
รถเต็มแล้วยิ่งใส่แล้ว
ฉันได้แล้วดิ
ของผู้ชาย
ของผู้ชายค่ะ
ของผู้ชายนี่เยอะแยะ
ถ้าเป็นของผู้ชายที่เขาชอบใส่กัน จะเป็นตัวนี้โอ้ ลายไหน
ข้างล่างก็มี
น่าจะเป็นสีขาว
ขอดูตัวนี้เลย ราคาเท่ากันเหรอคะ
ค่ะ
<laughs> เอาเฉพาะเสื้อก็ได้ของผมนะ
มันก็มีเฉพาะเสื้อไม่ใช่หรอ
อืม
เป็นเสื้อคลุมใช่ไหม
แม่น
นี่ไงคอเซ็ตพอดี
<laughs>
<laughs>
เอาแบบพี่ เดี๋ยว อืม เอาบอ
เอา
ไอวี่เร็ว
อิหยัง
เอาวะ ไปไว้รถก้อนน่ะ
เบบี้แครอทนะจ๊ะ
ฟ้องนะ
มาใหม่นะคะ
มันเหมือนอัน
เหมือนอะไร
โชกุน
ได้มาทั้งทีแล้วอย่าคิดเยอะ
อย่าคิดนัก
อันนี้ก็สวย ตัวพอดูตัวนี้ ตัวนี้ก็งาม ตัวนี้ยังงาม นี่
มีสีคราม
สู่ชีวิตแห้งไหม
ฮะ
นี่สู่ชีวิตแห้ง แต่ว่าน้องไม่งอแงเนี่ย คือเธอจะเอาแบบนี้เหมือนฉัน
แบบนั้นสวย
อ๋อ อันนี้ปะ เออมาเอาคนละตัวมา เอาไหมเอาตัวนี้ไหม
เออ จะใส่ได้หรือเปล่า
โอ้มันเป็นไซส์ XL ตอนมันใส่คลุมได้ไง มาสวมดู ว่างไม่กินว่างก่อน
จะเหมือนในนั้นไหมจะเหมือน
กับนั่นบอก
ใส่สีดำนี่เลยสวยลูก
หรือเธอชอบสีไหนเข้ามาเลือก แต่คนชอบ
หรือว่าจะใส่เหมือนกันก็ได้
ที่ไหนก็ได้
มันมีหลายสีเจ้าเขามาเบิ้งเริ่มใส่ตัวนี้ เปลี่ยนเลยจ้ะ มันสวมทับได้อยู่
นี่แหละโอ้ สวัสดีครับท่านผอ <laughs> สวัสดีครับท่านผอ
ว่าไงเราฮะ มันก็เป็นแบบเสื้อ free size เนาะ
ใช่
ไม่ใช่
สีหมวกไปใส่ด้วยสิลูกหมวกตัวแดงๆเนี่ยสวยเนี่ย
อ๋อนี่ของเดิมบ่
ใช่
มาใส่ไหม ไม่มีแบบนี้อีกเหรอ ใส่แบบนี้
ปัญญาพร
มันดู ลายเดียวกันสิ ก็ถือว่าเสือคูได้ใส่ขึ้นกัน
เออ เสื้อขี้
ตัวน่าจะใส่สวย
อืม เจ้าเอาสีใด
สีนี่มันบ่มีอันเอกลักษณ์แบบนี้ มันบ่
ฮะ
มันไม่มีเอกลักษณ์ มันจะเป็นเรียบๆแต่อันนี้มันจะมีเอกลักษณ์สีแดง เอาโลดซื้อโลด
เอาเหมือนกันก็ได้ จะบอกสิ
จ่ายเงินเลย